นะครับขบวนจักรยานที่กำลังเคลื่อนผ่านสองฝั่งข้างถนนนะครับพี่น้องที่อยู่รอบข้างนะครับ สามารถที่จะมาร่วมขบวนได้นะครับ เป็นขบวนจักรยานเพื่อประชาสัมพันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวทะเลบัวแดงหนองหานกุมภาวาปีของเรานะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งในอุดรธานี จังหวัดใกล้เคียง หรือพี่น้องที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับ ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ไปเที่ยวชมความสวยงามทะเลบัวแดงนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะเมื่อธรรมชาติให้เรามาแล้ว เราจงช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที ฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร ไป เดิน กลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอ นั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาด